نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أوصيكم وإياي بتقوى الله พี่น้อง ผู้ร่วมศรัทธาผู้มีอีหม่านทั้งหลาย ผมขอสั่งเสียแก่ตัวผมแล้วก็พี่น้องนะครับให้เราเป็นผู้ที่มีความตักวา เป็นผู้ที่มีความยำเกรง ในสิ่งนี้เนี่ยนะครับคือสิ่งที่เป็นถ้อยความ จากบรรดาบรรพชนของเรา นะครับจากบรรดาเหล่าซอฮาบะห์บรรดาซะละฟุสซอและห์นะครับบุคคลเหล่านั้นเขาได้ สั่งเสียกันอย่างนี้ จากถ้อยความแบบนี้ก็แบบอย่างจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ได้สืบทอดกันมา เพราะฉะนั้น มันคือสิ่งที่เป็นหน้าที่ของเรานะครับไม่ว่าผมหรือว่าพี่น้องเราทุกคนนั้นจะต้องเป็นผู้ที่ตักวาเป็นผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์และความตักวาความยำเกรงนั้นเนี่ยจะได้ด้วยกับการที่เรานั้นเนี่ยปฏิบัติตามสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลานั้นได้ทรงสั่งใช้ ออกห่างจากสิ่งที่พระองค์นั้นได้ทรงสั่งห้าม เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับสิ่งที่เราได้ประสบพบเจอ ในเรื่องของสถานการณ์ที่เรานั้นได้พบนะครับก็คือแน่นอนฮะเรื่องของ โควิดโรคของระบาด นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ย สิ่งนี้คือสิ่งที่อิสลามนั้นได้สอน นะครับได้สอนเอาไว้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ในอดีตในสมัยของบรรดานะครับของท่านนบีนะครับบรรดาเหล่าซอฮาบะห์เขาเหล่านั้นก็เคยได้ประสบเรื่องราวแบบนี้เหมือนกัน นะครับเขาก็มีโรคระบาดแบบนี้เหมือนกัน ซึ่งภาษาอาหรับเนี่ยเขาจะเรียกว่าวะบะนะครับคือสิ่งที่เป็นโรคระบาด ในขณะเดียวกันมันก็จะมีหลากหลายชนิดนะครับชนิดนั้นชนิดนี้จะเรียกว่าตออูนจะเรียกว่าอะไรก็อย่างนั้นก็แล้วแต่ชนิดของมันไปแต่ตออูนมันก็คือโรคระบาดที่เรียกว่าวะบะ ประเด็นของมันก็คือว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ มันเป็นบททดสอบ นะครับเป็นบททดสอบและเป็นภัยบาละที่พระองค์นั้นได้ทรงส่งลงมาแน่นอนครับอะกีดะห์ของมุสลิมอะกีดะห์ของผู้ศรัทธา เราต้องเชื่อมั่นนะครับว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับมันจะเกิดขึ้นเองไม่ได้ ล้วนแล้วแต่ด้วยกับการอนุมัติด้วยกับการกำหนดของอัลลอฮ์และอย่างบ้านเราอัลฮัมดุลิลละห์เราก็ต้องกล่าวคำนี้นะครับอัลฮัมดุลิลละห์ ว่ามันคือสิ่งที่เป็นการกำหนดนะครับให้มันมีการเกิดขึ้นในระลอกที่สองแต่ว่าก็อัลฮัมดุลิลละห์อีกนะฮะว่า ด้วยกับสถานการณ์นะครับนะตอนนี้ก็หลายสถานที่นะครับบางมัสยิดนะครับก็ได้มีการเริ่มที่จะทำการอะไรการละหมาดจุมอะห์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกนะครับกับพี่น้องว่าการที่เรานั้นเนี่ยได้เห็นนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ เรามีรูปแบบมีแบบอย่างจากหลักคำสอนของท่านอิสลามสิ่งที่อิสลามสอนนะครับแน่นอนฮะในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นซอฮาบะห์ได้ได้สอบถามท่านอุมัรอิบนุคอตตอบได้ประสบพบเจอกับเหตุการณ์ที่เรียกว่าโรคระบาดเนี่ยแหละครับ แต่ในขณะเดียวกันท่านก็ นะไม่ได้ว่าตัดสินใจหรือวินิจฉัยเลยด้วยของตัวท่านแต่ท่านนั้นได้สอบถามว่าเหตุการณ์แบบเนี้ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ปฏิบัติได้กระทำอย่างไร พี่น้องจะเห็นว่าบรรดาเหล่าซอฮาบะห์เนี่ยเขาจะ ไม่ใช่ว่าจะรู้นะครับทุกเรื่องแต่เขาให้เกียรติซึ่งกันและกันเขาก็จะสอบถามคนนั้นสอบถามคนนี้ในสิ่งที่มีความรู้มากกว่านะครับแต่ในขณะเดียวกันครับสิ่งที่ได้รับคำชี้แนะได้รับคำแนะนำก็คือว่าท่านนบีนั้นเนี่ยนะครับจะไม่เอาคนดี ไปปะปน กับคนที่ มีมีโรคนะครับหรือสัตว์ก็เช่นเดียวกัน แต่ในขณะเดียวกันสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับเราก็จะเรียกว่าคนในอย่าออกคนนอกอย่าเข้าเรา อยู่ในสถานที่อัลฮัมดุลิลละห์ปลอดภัยเรารู้ว่าในสถานการณ์อ้าว ทางจังหวัดนั้นทางจังหวัดนี้เขามีโรคระบาดมีโรคติดต่อกันอยู่นะครับเราก็อย่าเข้าไป นะถ้าเราเป็นมุสลิมอยู่ในสถานที่ตรงนั้นที่ติดอยู่หรือเขตของเรามันติดอยู่เราก็อย่าออกไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้คือสิ่งที่เรานั้นเนี่ย ปกป้องตัวของเรานะครับเพื่อที่จะได้อยู่ในคำสอนของท่านอิสลามเราจะเห็นว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้คือสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ให้รูปแบบนะครับได้ให้คำสอนของอิสลามจากรูปแบบของบรรดาเหล่าซอฮาบะห์ก็ดีนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้อยู่ใน คำสอนที่เราสามารถที่จะเอาเป็นหลักอ้างอิงได้เพราะแบบอย่างของซอฮาบะห์แน่นอนครับมันก็คือแหล่งอ้างอิงของท่านอิสลามคือสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้การรับรองนะครับเพราะฉะนั้น ก็บอกกล่าวว่าให้เรานั้นเนี่ยเพียงพยายามที่จะปกป้องตัวของเรานะครับเราออกไปนอกบ้านออกไปสถานที่ก็ด้วยกับความจำเป็นเป็นการรับผิดชอบตัวเราแล้วก็รับผิดชอบต่อสังคมที่เขารณรงค์กันนั่นแหละฮะแต่สิ่งที่อิสลามนั้นได้ บอกกล่าวและก็สอน นะครับก็คือนี่แหละเราระมัดระวังนะครับรักษานะระยะห่างแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในเรื่องของอิบาดะห์พี่น้องครับมันมีสิ่งที่เป็นคำสอนของท่านนบีผมบอกกับพี่น้องให้พี่น้องเข้าใจง่ายๆแบบนี้นะครับว่า เรารู้เราก็เราก็ได้ยินกันเป็นประจำนะครับเวลาอิหมัมเขาทำการ จะละหมาดเป็นหน้าที่นะฮะของท่าน นะของของคนที่เป็นอิหมัม ที่จะต้องทำการในการที่อะไรบอกกล่าวกับบรรดาผู้คนตักเตือนนะครับอาจจะใช้สำนวนอิสตาวูซุฟูฟะกุมวะอัตดิลูมีการใช้สำนวนบอกกล่าวให้จัดแถวให้ชิดกันนะครับในซอฟของการละหมาดซึ่งตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่เราเนี่ยนะครับก็ต้องสร้างความเข้าใจว่าอิบาดะห์ นะที่เรียกว่าการละหมาดเนี่ยมันมีสิ่งที่เป็นรูปแบบและท่านนบีก็กำชับอย่างมากมายนะครับกำชับอย่างจริงจังจนกระทั่งในบางรายงานเนี่ยท่านนบีเนี่ยมีการเนี่ยนะครับตรวจแถวละหมาดก่อนที่จะทำการละหมาดนะครับ ให้ทุกคนนั้นยืนให้ชิดกันในแถวละหมาดให้ทุกคนนั้นยืนให้เรียกว่าให้เสมอให้แถวนั้น อยู่ในระดับเดียวกัน นะครับจนกระทั่งนบีบอกว่าตามามิสซอลาการจัดแถวการยืนแถวให้มันสมบูรณ์ให้มันครบถ้วนเนี่ยเพราะบางทีเราจะไปตามมัสยิดตามสถานที่ต่างๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาไม่ค่อยให้ความสำคัญ นะครับอันนี้คือสภาพปกตินะ ผมก็บอกกับพี่น้องตรงนี้ว่าให้เรานั้นเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เพราะนบีบอกเอาไว้ว่ามันจะทำให้การละหมาดของเรานั้นเนี่ยตามามิสซอลาคือทำให้ละหมาดของพวกเจ้านั้นสมบูรณ์ หรือในบางรายงานที่มีการระบุมีการกล่าวเอาไว้ว่าการที่ยืนการชิดกันมันก็จะทำให้เรานั้นเนี่ยมีความอะไรสมัครสามัคคีกัน รักใคร่กันปรองดองกัน นะครับนี่คือสิ่งที่เป็นคำสอนของอันอิสลาม ในขณะเดียวกันพี่น้องครับในเรื่องนี้เองเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เรียกที่ว่าเป็นอิบาดะห์อย่างที่ผมบอกกับพี่น้องนั่นแหละครับนะเมื่อสถานการณ์ถ้ามันมีโรคระบาดอย่างที่ได้บอกแน่นอนฮะ ก็มีสิ่งที่มีการบอกกล่าวหรือมีการวินิจฉัยมีการพูดคุยนะครับนำสิ่งที่เป็นหลักฐานจากสิ่งที่เป็นคำสอนของอันอิสลามจากซุนนะห์ของท่านนบีเมื่อมันมีโรคระบาดมีความอะไรยังกังวลใจเรายังมีความหวาดกลัว นะครับก็สามารถที่จะอะไรใช้สิทธิ์ นะครับใช้สิทธิ์ในการที่จะทำการละหมาดที่บ้านถึงแม้ว่าจะเป็นละหมาดจุมอะห์เป็นวันศุกร์ถ้าเรารู้สึกยังมีความหวาดกลัวอยู่วันนี้เราก็ยังไม่ต้องมานะฮะเราก็ยังไม่ต้องมาเราก็ใช้สิทธิ์ของเราเพราะเรายังมีความหวาดกลัวอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เป็นคำสอนของอันอิสลามเนี่ยมันง่ายนะครับถ้าเรามีความหวาดกลัวแม้กระทั่งว่าถ้าเราย้อนไปถึงสิ่งที่เป็นสุนนะห์ของท่านนบีเนี่ย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยสอนนะครับ ในขณะที่เป็นการปฏิบัติเพื่อให้เป็นรูปแบบกับประชาชาติในเรื่องของเหตุการณ์ที่มีฝนฟ้าตกหรือว่ามีเหตุการณ์ท่านนบีก็สั่งให้ท่านบิลาลเนี่ยนะครับที่เป็นซอฮาบะห์ของท่านนบี ให้ทำการอาซาน บอกกล่าวประกาศให้กับผู้คนว่า อะไร ศ็อลลูอะลาฟีบุยูติกุมอ่าก็จะใช้สำนวนลักษณะแบบนี้ในการที่จะประกาศให้กับผู้คนนั้นละหมาดที่บ้าน นะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เป็นความเข้าใจง่ายๆของอันอิสลามที่พระองค์นั้นได้ทรงให้เราะห์มะห์กับประชาชาติของอันอิสลามให้กับเรียกว่าอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการปฏิบัติเพราะฉะนั้นถ้ามันมีความยากลำบากมันมีความหวาดกลัวมันมีสิ่งที่เป็นภัยบาลามีภัยอันตรายเราก็สามารถที่จะละหมาดได้ที่บ้านนะครับแต่ถ้าเรามีความมั่นใจระดับหนึ่งและอัลฮัมดุลิลละห์ในเขตกรุงเทพนะหรือทางสำนักจุฬาราชมนตรีหรือทางที่เขามีส่วนเกี่ยวข้องรับผิดชอบ เขาได้ ให้ให้อะไรทำการประกาศนะครับแล้วก็รู้ว่าเออมันมันปลอดและอินชาอัลลอฮ์ก็อยู่ในการที่เราจะต้องดูแลระดับหนึ่งแหละนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ในวันนี้เราก็มาพบกันมาเจอกันแล้วก็ทำการละหมาดจุมอะห์กันแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เราก็ต้องมาด้วยกับความอะไร ไม่ได้มีความหวาดกลัวฮะ เรามากันในวันนี้ถ้าใครยังหวาดกลัวพี่น้องครับลุกขึ้นกลับเลยแต่ถ้าพี่น้องมีความมั่นใจและพี่น้องมาร่วมกันละหมาดในวันนี้พี่น้องมีความมั่นใจแล้วนะครับพี่น้องก็ปิดแมสแล้วซึ่งมันก็สามารถที่จะใส่ทำการละหมาดได้นะครับแต่ในขณะเดียวกันนั่นคือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกว่าอิบาดะห์เรียกว่าการละหมาดเนี่ย ถ้าเรามาแล้วเรายังยืนห่างนะครับนั่นแสดงว่าพี่น้องยังมีความหวาดกลัวอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะปฏิบัติผมถึงได้พูดในช่วงเริ่มต้นว่าสุนนะห์ของท่านนบีนบีเนี่ยจัดแถวจัดซอฟนะครับเอาแหละในสภาพปกติมันก็เป็นแบบนั้นไงแต่ถ้าหากว่ามันไม่ปกติมีเหตุภัยก็ละหมาดที่บ้านไง นะครับอันนี้ก็ชี้แจงบอกกล่าวให้กับพี่น้องให้ได้รับทราบว่ามันคือสิ่งที่เราทุกคนนั้นอยากจะให้ ปกป้องและก็รักษานะครับสิ่งที่เป็นคำสอนของท่านอิสลามและมันก็ปลอดภัยถ้าเรายังรู้สึกหวาดกลัวนะฮะเพราะแน่นอนฮะการที่จะมายืนห่างกันมันก็ไม่ใช่แค่ตอนละหมาดพี่น้องครับที่โควิดมันจะมาติดอ่ะ เวลาเราอยู่ในรถเมล์รถไฟอยู่เราไปทานอาหารด้วยกันเราไปทานข้าวด้วยกันเรานั่งซ้อนมอไซค์กอดเอวกัน เรายังมาได้แล้วโควิดไม่ติดหรือ แต่ในขณะเดียวกันพอเวลาละหมาดเรากลับมายืนกันเว้นระยะห่างเมตรครึ่งสองเมตรนะครับโควิดก็มาอยู่ดีพี่น้องครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามาแล้วเรามีความมั่นใจ เราก็มาทำการละหมาดให้เป็นญะมาอะห์อย่างรูปแบบของท่านนบี ยืนให้เป็นแถวยืนให้เป็นเรียกว่าให้มันชิดตามคำสอนของท่านอิสลาม เพราะฉะนั้นตรงนี้เองนะครับเป็นการเกริ่นแล้วก็บอกนำกล่าวกับพี่น้องว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเตือนสติทั้งตัวผมและพี่น้องว่ามันคือภัยบาละ นะครับมันไม่ได้ประสบกับคนชั่วอย่างเดียวแต่เวลาสิ่งที่เป็นความผิด นะครับของมนุษย์แน่นอนฮะบิมากะซบัตไอดินนัสสิ่งที่มนุษย์ได้กระทำสิ่งที่มนุษย์ได้ขวนขวายได้มีพฤติกรรมหรือการกระทำที่เป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์เนี่ยมันจึงได้ส่งผลและก็ทำให้เกิดสิ่งที่เป็นภัยบาละลงมา เวลามันประสบมันก็ไม่ได้เฉพาะกับคนชั่วคนดีๆก็จะโดนไปด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะอะไรฮะเพราะ คนดีไม่ทำหน้าที่ เราต่างปล่อยปละละเลยสังคมมีแต่เหล้าเหล้าเมายานะครับการพนัน นะฮะมี เกลื่อนเต็มสังคมไปหมด บางทีบางครั้งเราก็อาจจะเผลอตัวเผลอใจไปด้วยซ้ำ คนที่รู้จักเราญาติพี่น้องเราหรือใครก็แล้วแต่บางทีเราไม่ได้ทำหน้าที่ที่จะดะวะห์ไม่ทำหน้าที่ในการที่จะบอกเพราะฉะนั้นพอเวลาภัยบาละมันประสบมันก็มาโดนกับเราด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องมีจิตสำนึกคิดให้ได้ครับกับสิ่งที่มันได้ประสบพบเจอในสังคมใน โลกของเราในขณะนี้มันก็สร้างความเสียหายแล้วก็ตายกันไปแล้ว นะครับ ไม่ใช่เล็กไม่ใช่น้อยนะครับตายกันเป็นล้านพี่น้องครับแต่ในขณะเดียวกันวันนี้เราเป็นมุสลิมเราเป็นผู้ศรัทธาเรามีอัลลอฮ์เป็นพระผู้เป็นเจ้า อะไรจะเกิดขึ้นหัวใจของเราผูกผูกพันเราผูกพันเรายึดมั่นเราเชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์เพราะคนที่ อยู่กับอีหม่าน ในหะดีษของท่านนบีบอกว่าคนที่อยู่กับอีหม่านคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์พี่น้องครับเขาประสบเขาประสบภัยนะ เขาประสบภัย เขาเป็นคนดีเขาเป็นคนมีอีหม่านเขาเดินออกไปจากห้องละหมาดเนี่ยเดี๋ยวเดินลงไปอาจจะโดนรถชนเดินลงไปนะครับอาจจะมีตะปูตำหรืออาจจะมีปัญหา นะครับเกิดขึ้นแต่คนที่มีอีหม่านของอัลลอฮ์เนี่ย สิ่งใดที่ประสบกับเขานั่นคือสิ่งที่เป็นบททดสอบที่อัลลอฮ์นั้นกำลังจะมอบความดีให้กับเขา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นคุณงามความดีเหล่านี้ให้เราซอบัร นะครับทำการอะไรอดทน นะครับอดทนกับสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นได้ทดสอบกับเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรอย่าตีโพยตีพายอย่าโวยวายกับเรื่องราวตอนนี้หลายคนอาจจะไปพูดไปบ่นและมุสลิมเราอีกเยอะฮะถ้าพี่น้องหลายคนเล่นเฟซเล่นไลน์บางทีก็ไปไปพรรณนากันไปโพสต์กันไปพูด มุสลิมเรานี่แหละ นะฉันไม่ไหวแล้วฉันอย่างนั้นฉันอย่างนี้งานก็งานก็ไม่ได้ทำฉันตกงานถูกไล่ออกอาชีพทำกินมารอบสองแล้วฉันจะอยู่ยังไงนู่นนี่นั่นนั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นด้วยกับหัวใจที่มันไม่ได้มีอีมานต่ออัลลอฮ์ คนที่มีศรัทธาต่ออัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์ครับสิ่งใดที่จะเกิดขึ้นในกับเขาเขาก็อัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณ และในขณะเดียวกันอัลลอฮ์ตะอาลานั้นได้ทรงบอกนะครับคนที่ขอบคุณต่ออัลลอฮ์เนี่ยพระองค์จะทรงเพิ่ม เพิ่มให้กับเขา นะครับสิ่งที่เขานั้นฟาอินชะกัรตุมละอาซีดันนะกุม อัลลอฮ์ยืนยันครับใครที่ชะกัรตุมใครที่เป็นคนที่ขอบคุณต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์นั้นละนาซีดันนะกุมจะเพิ่มให้กับเขาเพิ่มอีมานเพิ่มความดีเพิ่มสิ่งที่ การตอบแทนให้กับเขาเพราะฉะนั้นชีวิตของผู้ศรัทธาเนี่ยอยู่กับการรำลึกถึงพระเจ้า ด้วยกับการอะไรร่างกายสติปัญญาความคิดหัวจิตหัวใจของเราเนี่ยรำลึกต่อพระองค์ และอีกประการหนึ่งก็คือว่า สิ่งหนึ่งที่บรรดาอุลามะมีการให้ความรู้ให้ความเข้าใจกับเราเหมือนกันนะครับว่าการที่เกิดภัยบะละอัลลอฮ์กำลังทดสอบเมื่อเจอบททดสอบเราจงเป็นผู้ที่ทำการอะไร ซอดะกอฮ์ เป็นอีกประการหนึ่ง ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าดาวูมัรฎอกุมบิศซอดะกอฮ์ พวกท่านทั้งหลายจงรักษาโรค โรค นะด้วยกับการอะไรบิศซอดะกอฮ์ กับการทำทำทานการบริจาคให้กับบรรดาผู้คน แน่นอนฮะบรรดาอุลามะนักวิชาการอธิบายในสิ่งที่เป็นหะดีษของท่านนบีเนี่ยไม่ใช่เป็นเพียงแค่โรคภัยไข้เจ็บแค่ภายนอกนะครับแต่สิ่งที่มันอยู่ในหัวจิตหัวใจบางคนอาจจะซึมเศร้าบางคนอาจจะเครียดบางคนอาจจะมีเรื่องนั้นที่มันท้าถาถมเข้ามาในชีวิตแต่ในขณะเดียวกันสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่อะไรเราซอดะกอฮ์ไปในหนทางของอัลลอฮ์เนี่ยมันจะทำให้อัลลอฮ์ตะอาลานั้นได้ทรงรักษาตัวของเขาทั้งหัวใจเขาทั้งร่างกายของเขาถ้าเจ็บป่วยไม่สบายพี่น้องครับใช้วิธีนี้เรามั่นใจกับสิ่งที่ท่านนบีพูดไหม หรือว่าเรายังเคลือบแคลงเอ้ยนบีพูด จะจริงหรือเปล่าอ่ะต้องกินยาไม่ใช่เหรอ ต้องไปหาหมอไม่ใช่เหรออันนั้นคือลำดับต่อไป อันนั้นคือหน้าที่ แต่สิ่งแรกที่เราต้องรำลึกถึงอัลลอฮ์คือคำสอนของอัลอิสลาม รำลึกถึงอัลลอฮ์ก่อน เราเจ็บป่วยเราไม่สบายมีนู่นมีนี่เกิดขึ้นในครอบครัวหรือสิ่งใดที่มันเกิดขึ้นเป็นบททดสอบมาจากอัลลอฮ์ และอัลลอฮ์กำลังให้ความดีกับเราในขณะเดียวกันสิ่งที่มันประสบกับเรานะครับอยากจะตะเลาะบะลอเขาว่าอย่างนั้นคนโบราณเนี่ยเขาจะตะเลาะบะลอด้วยกับการทำอะไร น้ำบารอดอ ทำพี่น้องเคยได้ยินไหมน้ำบารอดอทำน้ำบุรดาอ่านบารซันยีอ่านนู่นอ่านนี่ลงไปในน้ำเอาไปอาบกันเอาน้ำเอาไปอาบนะถ้าได้เลาะตะเลาะบะลอเขาว่าอย่างนั้นนะครับแต่นั่นคือสิ่งที่ไม่ได้ตรงตามสุนนะห์ครับสิ่งที่ตรงตามสุนนะห์ของท่านนบีคือสอนให้เราเนี่ยอยู่กับการรำลึกถึงอัลลอฮ์ ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ถ้ามันยุ่งอยู่กับเรื่องของอะไรบางคนผีสางนางไม้บางคนรู้รู้อะไรมีมีความรู้สึกว่าโดนชัยฏอนมารังควานมารบกวนก็ทำตามคำสอนของอัลอิสลามปฏิบัติอะไรก็แล้วแต่ตามสุนนะห์บิสมิลลาห์นะครับจะปิดประตูบ้านก็ปิดประตูด้วยพระนามของอัลลอฮ์บิสมิลลาห์ชัยฏอนมันไม่เข้าบ้านครับ จะก่อนนอนอ่านอายะกุรซีอัลลอฮ์จะปกป้องตั้งแต่กลางคืนยันกระทั่งรุ่งสางครับ เราทำอะไรก็แล้วแต่ให้อยู่กับสุนนะห์อยู่กับการพระนามของอัลลอฮ์บิสมิลลาฮิลายะดุรุมะอัสมิฮิชัยอุนฟิลอัรฎิวะลาฟิสสมะวะฮุวัสสมีอุนอาลีมนี่คืออายะกุรอานนบีสอนให้เราขอดุอาบทนี้บิสมิลลาฮิลายะดุรุมะอัสมิฮิชัยอุนฟิลอัรฎิวะลาฟิสสมะวะฮุวัสสมีอุนอาลีม ด้วยกับดำรัสของอัลลอฮ์ด้วยกับพระนามของพระองค์นี่แหละ นะครับจะมีภัยอันตรายอะไรก็แล้วแต่จะ มาจากชั้นฟ้าและแผ่นดินจะใหญ่โตแค่ไหนก็แล้วแต่จะไม่สามารถทำลายสิ่งที่เป็นอะไร นะครับกับเขาคนนั้นได้ด้วยกับอะไรพระนามของอัลลอฮ์ที่จะคู่เคียงกับพระนามของพระองค์ พี่น้องครับกับสิ่งตรงเนี้ย บทดุอาเราขอเราวิงวอนต่ออัลลอฮ์นะครับและคนที่รำลึกต่ออัลลอฮ์นะแน่นอนครับฟัสกุรูนีอัซกุรกุม อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบอกเอาไว้นะครับว่าพวกท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ที่ รำลึกถึงข้า อัซกุรกุมและข้าจะเป็นผู้ที่รำลึกถึงเจ้า เพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยถ้าเราเป็นผู้ที่รำลึกต่ออัลลอฮ์ตลอดจะทำมาหากินพี่น้องทำงานอะไรทำบริษัทจะทำห้างร้านจะค้าขายจะทำทำอะไรก็ได้บนดุนยาเนี่ยอัลลอฮ์ไม่ได้ห้ามครับแต่ขอให้ทำสิ่งที่มันฮาลาล และในขณะที่ทำก็รำลึกถึงอัลลอฮ์ด้วย นะครับรำลึกถึงอัลลอฮ์อยู่ในใจเนี่ยสตางค์ไม่ต้องเสียเพียงแค่นึกอยู่ในใจซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์และออกห่างจากสิ่งที่เป็นมัสยิดสิ่งที่เป็นความผิดอย่าไปยุ่งอย่าไปข้องเกี่ยวอย่าไปส่งเสริมอย่าไปชี้แนะอย่าไปแนะนำนะครับในสิ่งที่เป็นความผิด ถ้าชีวิตของเราอยู่กับการรำลึกต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ยืนยันครับนะเป็นผู้ที่รำลึกต่ออัลลอฮ์พระองค์นั้นก็จะเป็นผู้ที่ทำรำลึกถึงเจ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้คือสิ่งที่เรา มองเห็นภาพได้ง่ายๆนะครับว่าคนที่แคร์อัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะแคร์เขาคนที่ตัดอัลลอฮ์คนไม่สนใจอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะไม่สนใจเขาเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นวันนี้เราพอเวลาอยากจะได้เพราะเดือดร้อนเนี่ยพอเดือดร้อนเข้าหาอัลลอฮ์เดือดร้อนแล้วก็นึกถึงพระเจ้าแต่ตอนที่เวลาดีๆสุขภาพดีๆนี่คือสิ่งที่เป็นคำสอนของท่านนบี เป็นคำสอนของอิสลามเมื่อตอนที่สุขภาพดีๆเนี่ยรีบบริจาครีบทำความดีสมองสติปัญญาดีตอนที่กำลังตะหนีอยู่อะ กำลังรู้สึกว่าเหนียวอ่ะขี้เหนียวอ่ะ นะครับยังมีความหวาดกลัวกลัวจนน่ะ ให้รีบทำครับนั่นแสดงว่าการบริจาคของพี่น้องที่ฝืนตัวเองแบบเนี้ย มันคือผลบุญที่ทวีคูณ แต่ในขณะเดียวกันลำดับของอิสลามคำสอนของท่านนบีว่าการบริจาคที่ดีที่สุด ก็คือบริจาคให้กับคนที่เป็นเครือญาติเพราะนบีบอกเขาจะได้ผลบุญสองเท่า การบริจาคแน่นอนครับได้ผลบุญอยู่แล้วและอีกเท่าหนึ่งได้จากไหนได้จากการเชื่อมสัมพันธ์ระหว่าง ญาติพี่น้อง เพราะฉะนั้นการบริจาคเป็นสิ่งที่ดีอย่านำสิ่งที่มันไม่ดีไปบริจาคให้กับคนอื่นนะครับจะเป็นของเป็นของใช้ของกินของอะไรเราต้องบริจาคให้กับเขาในสิ่งที่ดีนะครับและก็ในขณะเดียวกันนะมันก็คือสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นเนี่ยให้เรานั้นเป็นการขัดเกลาจิตใจด้วยกับทรัพย์สินของเราวันนี้ร่างกายของเราอัลฮัมดุลิลละห์เราได้ละหมาดเราได้ถือศีลอดเราได้ทำความดีอะไรกันว่ากันไปอัลฮัมดุลิลละห์นั่นคืออิบาดะห์แต่ส่วนของทรัพย์สินนั้นหลายคนมันเป็นความรู้สึกที่เราเหน็ดเหนื่อยเราทำมาหากินมาอยากจะตั้งตั้งตั้งใจไว้เก็บเงินสักก้อนหนึ่งทำสิ่งนั้นเก็บเงินสักก้อนหนึ่งทำสิ่งนี้แต่พี่น้องรู้ไหมครับ ว่าการบริจาคนั้นอัลลอฮฺตะอาลานั้นเนี่ยนะยัมฮะกุลลอฮุรริบะ อัลลอฮฺตะอาลานั้นจะทรงจัดการกับสิ่งที่เป็นเรื่องของระบบริบาเรื่องของสิ่งที่ไม่ไม่ถูกต้องและการยุ่งกับดอกเบี้ยสิ่งที่ไม่ถูกต้องนั้นเนี่ยคือการประกาศสงครามกับพระเจ้านะครับ และเราอย่าเอาเงินทรัพย์ที่มัน ฮารอมแบบนั้นเนี่ยเอาไปใช้ไปในหนทางของอัลลอฮ์ห้ามนะครับห้ามและอย่าไปยุ่งอย่าไปพัวพันดอกเบี้ยหลายคนบอกว่าฉันไม่ได้กิน ไอการที่พี่น้องเป็นคนจ่ายเขาแหละ ซื้อบ้านซื้อรถซื้อนู่นซื้อนี่อยากได้แต่การที่เราไปพัวพันไปจ่ายเนี่ยหรือเราไม่ได้จ่ายเราไม่ได้กิน แต่เขาให้เราไปเซ็นค้ำประกัน เราก็โดนด้วยครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่ง อย่าไปข้องแวะอย่าไปข้องเกี่ยวแล้วถ้าหากว่าชีวิตเรามันไปยุ่งไปแล้วล่ะทำไปแล้วล่ะ นะทำไปแล้วล่ะอัลลอฮฺตะอาลานั้นได้ทรงกล่าวไว้ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์มีครับที่พระองค์ทรงพูดได้ระบุเอาไว้ว่าสิ่งที่มันผ่านพ้นไปแล้วนั้นเราไม่ได้ตั้งใจอัลลอฮฺตะอาลานั้นไม่ทรงเอาโทษและก็พยายามที่จะแก้ไขตอนณปัจจุบันอะไรที่เป็นอดีตเอาไม่ใช่ว่าตอนนี้รถที่ใช้อยู่เนี่ยมันมันอะไรมันผ่อนดอกเบี้ยต้องขายทิ้งใช่ไหม อ้าวถ้าถ้ามันไม่สามารถอย่างนั้นพี่น้องก็ใช้ไปแล้วก็อย่าสร้างหนี้อีกอย่ายุ่งกับดอกเบี้ยอีกอิสติกฟาร์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะอะตูบุอิลัยฉันผิดไปแล้วยาอัลลอฮ์ในหะดีษของท่านนบีสอนอัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะอะตูบุอิลัยฉันขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ฉันขอกลับเนื้อกลับตัวคืนสู่พระองค์ เราพูด ขออิสติฆฟาร์ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ให้เยอะๆพี่น้องครับเรามีความผิดกันทุกคนแหละฮะแต่ในขณะเดียวกันเราก็พยายามอิสติฆฟาร์ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์พยายามนะครับจัดการตัวเองเราไม่รู้ว่าจะถึงอาญัลเมื่อไหร่เราไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นอย่าตะกับบดอย่าอวดอย่าเก่ง เพราะสุดท้ายก็ต้องตายพี่น้องครับเราทุกคนมาจากอสุจิเพียงแค่เชื้อน้ำแค่หยดเดียวก็มาจากแหล่งเดียวกันพี่น้องครับไม่ใช่ว่าจะใครเหนือกว่าใครและในขณะเดียวกันไอ้วันที่ตายทุกคนก็ต้องตายไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าครับแต่ต้องเตรียมตัวเองครับซอฮาบะห์ของท่านนบีหรือเป็นคำสอนของอัลอิสลามที่เขานั้นเนี่ยได้มีการระบุบอกเอาไว้ว่าพวกท่านทั้งหลายจงเตรียมตัวหรือทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับท่านในอาคิเราะห์อะไรที่มันไม่เป็นประโยชน์ในโลกหน้าอย่าไปเสียเวลาครับเพราะมันไม่มีประโยชน์ไงโลกหน้า มันไม่ได้อะไรอะ ทำวันนี้นะครับเพาะปลูกในวันนี้ทำความดีในวันนี้ นะครับลดรดน้ำพรวนดินในวันนี้ แล้วเราจะได้ไปกินผลมันในโลกหน้ามันต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะครับต้องพยายามหน่อยมันต้องเจอขวากหนามหน่อยจะเอาเรื่องราวศาสนาไปพูดไปสอนไปบอกพี่น้องรู้แค่ไหนก็บอกแค่นั้นสอนอะไรมีความสามารถแค่ไหนก็ทำแค่นั้นบางทีบางครั้งเราพูดไม่เป็นเราพูดไม่ได้แต่พฤติกรรมเราเป็นมุสลิมที่ดีไง ทำงานทำอะไรอยู่กับสังคมกาเฟรอยู่กับสังคมที่เขาไม่ใช่มุสลิมเราก็เป็นคนที่มีจรรยามารยาทที่ดีมีคำพูดที่ดีมีอามานะห์ไว้ใจได้ เราพูดสอนศาสนาไม่เป็นแต่พฤติกรรมที่ดีของพี่น้องที่เอาอิสลามไปปฏิบัตินั่นก็คือการดะวะห์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้คือสิ่งที่เราทุกคนต้องเตรียมตัวครับไม่ว่าผมหรือว่าพี่น้องที่จะต้องเตรียมตัวก่อนตายกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นวะลาตะมูตุนอิลลาวะอันตุมมุสลิมูนเราได้ยินคำพูดนี้บ่อยอายะห์กุรอานอัลลอฮฺบอกนะครับยาอายุฮัลลซีนะอามานูอิตตะกุลลอฮ์นะครับฮักกอตุกอติฮ์วะลาตะมูตุนอิลลาวะอันตุมมุสลิมูนอัลลอฮ์บอกโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายให้อยู่กับสัจธรรมอัลฮักความจริงวะลาตะมูตุนอิลลาวะอันตุมมุสลิมูนและจงอย่าได้ตายนะจนกว่าจะเป็นมุสลิม ไม่ใช่ว่าเรากำหนดความตายได้นะครับ อัลลอฮ์บอกว่าอย่าได้ตายไม่ใช่ว่าเรากำหนดได้นะความตายอ่ะแต่อัลลอฮ์เตือนว่าก่อนที่จะตายเนี่ยเป็นคนดีก่อนก่อนที่จะตายเป็นมุสลิมก่อนก่อนที่จะตายเป็นมุสลิมเป็นผู้ที่ยอมจำนนต่อพระผู้เป็นเจ้าก่อนเพื่อที่ให้เรานั้นเนี่ยจะได้รับความปลอดภัยในโลกหน้าอะกูลุกาลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะลีวะละกุมมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรุฮ์อินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรอฮีม إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وقوموا إلى الصلاة.